คุณคิดยังไงกับ Churchill 1ฮะ ซึ่งแน่นอนที่ว่าทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่ามันคือ Churchill มันก็ต้องเกราะหนาอยู่แล้วจริงไหมตามสไตล์ Churchill ฮะ เกราะหนาแต่ปืนเบา นั่นแหละ แต่แบบนี้มันก็เบาเกิน 40 มม ไปยิงใครวะเนี่ยเฮ้ย
หน้าอย่างน้อยก็ให้ปืนไปเลยเนาะ
ถ้ามันใช้ได้จริงก็ไปอย่างฮะ แต่นี่ยิงเชอร์แมนจากด้านข้างไม่เข้าด้วยซ้ำเนี่ย
ที่ปืนใช่ของแท้เลยดีกว่า
แถมมันก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อน ซึ่งก็คาดว่าน่าจะตรงมาแบบว่าปืนนั่นแหละ และอีกจุดอ่อนสำคัญ เพตราเนี่ยแหละ สาเหตุที่ผมรู้ก็โดนมาแล้วไง จากไอ้เจ้าวูล์ฟเวอรีนนี่แหละ
อันแฟกนะรถถักกันนี้ไม่ใช่เรื่องบุรีจ้า
ทำให้สุดท้ายแล้วรถถังคันนี้มีข้อเสียมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องก่อที่มันขี้โม้จัดเลย
เอ้ย Tawari บทเราเว้ย
ขอโทษนะ
และก็เรียกความเร็วเคลื่อนที่ที่ช้าสมควร คือตอนมาเลี้ยวมันโอเคนะ แต่พอเดินหน้าปุ๊บผมนึกว่าเต่าแน่
เฮ้ยเจ้าของช่องเฮ้ยเกมนี้ไปเต่าจริงนะให้
และคุณก็รู้ว่าคุณจะทำอะไร ตูเตล พอก่อนพอก่อนพอก่อน และคุณก็ไม่ต้องถามเรื่องปืนเพราะผมพูดไปแล้ว แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฮะ แม้มันจะเป็นปืนก็จริง มันสามารถจัดการรถถังได้ แต่ด้วยความที่ปืนมีขนาดเล็ก อัตราการเจาะเกราะจึงต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ถึงขั้นที่เจาะเกราะ F10 ไปได้ด้วยซ้ำสูงและอัตราการทำลาย ผมจะให้ดูภาพดีฮะ มันเกราะเขียวสามารถเจาะเกราะได้ แต่พอยิงไปปุ๊บการเจาะเกราะของมันทำอะไรไม่ได้เลย โดยความที่ 40 มม เนาะ ก็ง่ายๆฮะ ถึงจะยิงเข้าไปก็ทำลายไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสร้างความเสียหายต่อพลขับได้น้อยอะนะ แต่ก็ตามที่รู้ใช่ว่ามันจะเกราะหนา โดยเฉพาะตอนสู้ KV2 อะนะ ไม่ว่าภาพจะดำแค่ไหนดูก็รู้ว่า HE แน่ๆ แล้วคือตอนแรกยิงข้ามไปนึกว่านัดเดียวจอด แต่ก็ตามที่บอกฮะปืนพลังทำลายน้อยเกิน สุดท้ายก็ต้องยิงรางกระสุนให้แตก และก็ตามที่รู้ใช่ว่ามันจะง่าย คือพี่ถ้าไม่เจาะที่รางกระสุนจริงๆคือจัดการไม่ได้ใช่ไหมและใช่ฮะ นอกจากความแรงปืนที่ต่ำแล้วเกราะยังบางเกินไปและก็เลยเคลื่อนที่น้อยอีก รถถังคันนี้จึงห่วยแบบสมบูรณ์แบบ และผมจะขอแนะนำอย่างยิ่งว่าอย่าหาเล่นนะพวก
เดี๋ยวในปลาทูมีกระดือด้วยไม่ใช่เหรอ
และนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะพูดหลังจากนี้ The Sherman 2 หรือว่า Sherman 2 นั่นแหละ ถึงแม้ว่าชื่อมันจะเป็น Sherman มีค่าเจาะเกราะที่น้อยตามภาษา tier 1แน่นอนที่ว่า tier 1นั้นสอนการยิงจุดอ่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลาเล็งสักพักในการจัดการศัตรูทีหนึ่ง ในกรณีเราคือเล็งสักพักใช่ไหมแต่ในกรณีศัตรูเขาสามารถยิงเราได้โดยที่ไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำและนั่นถือเป็นเรื่องที่แย่
เดี๋ยวนะเชื่อไหมก็ออกมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ผมก็คิดแบบนั้นเลยฮะ จนกระทั่งผมเจอ Sherman ใน tier 1ตัวถังมันยิงไม่เข้าด้วยซ้ำ เพราะจุดอ่อนของมันคือป้อมอะนะ แต่กลับมาที่ฝั่งเราที่เกราะหน้าสามารถโดนยิงแตกได้ คุณก็ไม่ต้องคิดเลยว่ารถคุณมันจะหนาแค่ไหน ส่วนกรณีเรื่องปืนผมอภัยให้ได้ฮะตามภาษา tier 1อะเนาะ ส่วนเรื่องความเร็วถือว่าไม่ได้เร็วมาก แต่ก็โอเค และนั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะบอกสำหรับ Sherman 2เรามาพูดถึง Cromwell กันบ้างดีกว่าเนาะ ถ้าคุณรู้ว่า Cromwell คืออะไร ใช่ฮะ มันคือรถถังเบา แต่ถึงแบบนั้นกระสุนมันก็โอเค และเพราะว่ามันเป็นรถถังเบา วิธีการเล่นมันจะแตกต่างกับเพื่อน และคุณจะเล่นดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับแผนที่เลยฮะ ถ้าเป็น map นี้แผนที่มันเปิดโล่งเกินไป วิธีเล่นที่ดีที่สุดคือการเล่นแบบผมนั่นแหละอ้อมมาด้านหลังศัตรู และค่อยเก็บศัตรูไปทีละนิดสองนิด และถ้าเกิดคุณดันพลาดเพราะสตาลิเนียมเลยสักอย่าง ให้คุณรู้ไว้เลยว่าศัตรูจำนวนมากกำลังมองมาหาคุณ คุณไม่ต้องคุยอะไรเยอะ นอกจากรีบหนีได้รออะไรล่ะ ก่อนที่คุณจะไม่มีโอกาสได้หนีซะก่อน
Oh no. Nope. I'm coming!
Oh, that's hot. That's
ไม่ต้องถามตอนนั้นฮะผมกดออกเกมเลยมันเป็นรถถังที่ดีฮะเสียดายคือศัตรูที่สู้ด้วยมันโหดกว่ารถถังเราเป็นอย่างมากแถมแผนที่ส่วนมากก็ยังไปอำนวยอีกโดยรวมนะครับถึงมันจะดีแต่มันก็ไม่สนุกสาเหตุเพราะมันเล่นยากนั่นแหละและแล้วก็มาถึงยานเกราะคันสุดท้ายที่ตอนแรกคิดว่าเล่นไม่สนุกเพราะมันเป็น AA นั่นแหละจนกระทั่งผมได้ลองใช้ยิงศัตรูดู ผมก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าปืน 20 มม จะสร้างความเสียหายได้แรงขนาดนี้แถมมันจะเป็นรถที่เร็วด้วยตามภาษารถเกราะเบาอะนะถ้าหากคุณรู้ว่า AA ได้ยังไงคุณก็ง่ายเลยฮะแต่ผมไม่รู้ไงฮะโดนยิงด้านข้างตึงๆไหมล่ะแล้วก็ปิดท้ายฮะคือทางนี้รู้ดีว่าจะมีการพูดผิดไปบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้เกลียดรถถังเบาขนาดนั้นและมันก็แน่นอนที่ว่าสิ่งที่ผมบ่นไปอาจจะไร้ความน่าเชื่อถือไปหน่อยคุณสามารถนำวิดีโอนี้เป็นแนวคิดได้แต่ขอร้องอย่างเดียวฮะอย่าไปทำตามก็พอละแล้วใช่ฮะ fan art Tawari จ้า
ขอบคุณสำหรับแฟนคลับนะ
ถ้าใครต้องการส่ง fan art กดไปตรงคำอธิบายของวิดีโอนี้ลิงก์ Discord ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละฮะและผมขอบอกคนที่กดไม่เป็นนะผมจะไม่สอนและผมขออนุญาตปิดท้ายด้วย gameplay เช่นเคย
เนื้อหาวิดีโอก็จะมีแค่นี้แหละนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
Экипаж к бою! Механик-водитель к бою готов! Наводчик к бою готов! Заряжающий к бою готов!